เริ่มต้นกันที่สถานการณ์ชายแดนไทยกัมพูชานะคะที่มีการปะทะกันเป็นวันที่ สิบแปด มีทหารไทยต้องสูญเสียขาเป็นนายที่ เก้า ค่ะ ในพื้นที่ปราสาทตาควาย ส่วนพื้นที่เนิน สองสองห้า ทหารไทยเข้ายึดพื้นที่ปักธงชาติไทยได้สำเร็จนะคะ
ไทยนี้รักสงบ แต่ถึงรบไม่ขาด เอกราชจะไม่ให้ใครคุมขี สาเลือทุกอย่าเป็นชาติเพ เริ่มประเทศชาติไทยทุเวไม่ใช่ชโย
ทหารไทยปักธงชาติไทยนะคะ เหนือยอดเนิน สองสองห้า และมีการร้องเพลงชาติไทยดังกึกก้อง หลังจากเข้ายึดคืนพื้นที่เนิน สองสองห้า ค่ะ ซึ่งอยู่ใกล้กับช่องติบอก เนิน สามห้าศูนย์ ปราสาทตาควายของจังหวัดสุรินทร์ตั้งแต่ช่วงเย็นเมื่อวานนี้นะคะ ภายหลังเข้าทำการยึดคืนพื้นที่ได้สำเร็จ ทหารไทยได้ดำเนินการสถาปนาความมั่นคง เพื่อควบคุมสถานการณ์อย่างต่อเนื่องกองทัพภาคที่สองค่ะเปิดเผยถึงการเข้าควบคุมเนิน สองสองห้า ซึ่งอยู่ในแผ่นดินไทยว่า นับเป็นพื้นที่ยุทธศาสตร์ที่มีความสำคัญสูงสุด บริเวณชายแดนไทยกัมพูชา เพราะเป็นการสกัดกั้นและยับยั้งการรุกคืบของฝ่ายตรงข้าม ไม่ให้ส่งกำลังเสริมหรือว่าอาวุธ ยิงสนับสนุนเข้าสู่พื้นที่ปะทะหลักได้ อีกทั้งลักษณะภูมิประเทศที่เป็นจุดสูงอย่างเอื้อ ให้กองทัพไทยสามารถตรวจการและควบคุมการเคลื่อนไหวในพื้นที่โดยรอบ ส่งผลให้ได้เปรียบเชิงยุทธศาสตร์ขณะที่วันนี้ค่ะก็มีทหารต้องสูญเสียขาเป็นนายที่ เก้า นะคะ คือสิบเอกนิติธรรมศรีคำแซงได้เหยียบทุ่นระเบิด พี เอ็ม เอ็น สอง ขณะกวาดล้างทุ่นระเบิดบริเวณรอบปราสาทตาควายทำให้บาดเจ็บสาหัสบริเวณขาข้างซ้ายขาด ส่วนอีกหนึ่งรายค่ะ คือจ่าสิบเอกอำนาจทัศสมบัติ มีอาการแน่นหน้าอกหูอื้อจากแรงอัด ชุดเสนารักษ์และปฐมพยาบาลกับผู้บาดเจ็บทั้งสองนาย ปัจจุบันได้เคลื่อนย้ายคนเจ็บเข้ารักษาณโรงพยาบาลใกล้เคียงแล้วส่วนกรณีเมื่อวันที่ ยี่สิบสอง ธันวาคมที่ผ่านมาค่ะ กองทัพไทยเข้ายึดคืนพื้นที่ช่องอานมาได้สำเร็จ และทหารช่างได้มีการรื้อถอนรูปปั้นเทพเจ้าฮินดู ที่ทหารกัมพูชาสร้างไว้บนดินแดนอธิปไตยของไทยนะคะ จนทำให้กระทรวงการต่างประเทศของอินเดียได้ออกแถลงการแสดงความกังวลว่า การทำลายรูปปั้นเทพเจ้าฮินดู ซึ่งตั้งอยู่ในพื้นที่ชายแดนไทยกัมพูชาทำร้ายความรู้สึกของผู้ศรัทธาทั่วโลก จึงเรียกร้องให้ทั้งสองฝ่ายกลับเข้าสู่การเจรจา และวิธีการทางการทูต เพื่อฟื้นฟูสันติภาพและหลีกเลี่ยงการสูญเสียชีวิต และความเสียหายต่อทรัพย์สิน รวมถึงมรดกทางวัฒนธรรมเพิ่มเติม ด้านนายอนุทินชาญวีรกูลนายกรัฐมนตรีบอกว่าตนไม่เอารูปปั้นไปเทียบกับชีวิตทหาร อวัยวะและทุกขาที่ทหารเสียไปหรอก เพราะเทียบกันไม่ได้
รูปปั้นที่ ที่ ถูกทำลาย ถ้าเทียบกับชีวิตทหารอวัยวะ ขาของทหาร ขาทุกขาที่ ทหารของเราเสียไปนี่มัน เทียบกับการลบหลู่ ผมผมไม่เทียบนะ
ขณะที่ศูนย์แถลงข่าวร่วมสถานการณ์ชายแดนไทยกัมพูชาชี้แจงนะคะว่าการดำเนินการดังกล่าวไม่ได้มีเจตนาเกี่ยวข้องกับศาสนาความเชื่อหรือดูหมิ่นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ใดๆแต่เป็นการบริหารจัดการพื้นที่หลังจากที่ฝ่ายไทยสามารถกลับเข้าควบคุมพื้นที่ซึ่งอยู่ในเขตที่ประเทศไทยยืนยันสิทธิอธิปไตยสิ่งปลูกสร้างดังกล่าวเป็นโครงสร้างที่ถูกติดตั้งขึ้นมาภายหลังไม่ได้เป็นศาสนสถานซึ่งได้รับการขึ้นทะเบียนอย่างเป็นทางการการดำเนินการจึงมีวัตถุประสงค์เพื่อยืนยันการควบคุมพื้นที่ซึ่งกระทรวงการต่างประเทศจะได้มีการพูดคุยกับกระทรวงการต่างประเทศของอินเดียเพื่อให้เกิดความสบายใจค่ะ ส่วนศูนย์ปฏิบัติการกองทัพภาคที่หนึ่งได้มีการสรุปสถานการณ์ชายแดนไทยกัมพูชาบริเวณพื้นที่จังหวัดสระแก้วเป็นวันที่สิบแปดนะคะก็มีการปะทะยึดครองในสามพื้นที่ค่ะคือพื้นที่บ้านคลองแผงอำเภอตาพระยาและพื้นที่บ้านหนองยาแก้วอำเภอโคกสูงฝ่ายกัมพูชายังคงพยายามเสริมความแข็งแกร่งความแข็งแรงของที่มั่นและต้านทานด้วยการยิงปืนใหญ่เครื่องยิงลูกระเบิดและ บี เอ็ม ยี่สิบเอ็ด อย่างต่อเนื่องซึ่งฝ่ายไทยเราเองก็มีการตอบโต้ตามสถานการณ์เพื่อควบคุมพื้นที่และดำรงความมุ่งมั่นรักษาที่มั่นนะคะส่วนพื้นที่บ้านหนองจานอำเภอโคกสูงค่ะฝ่ายกัมพูชาเสริมความแข็งแรงของที่มั่นและใช้อาวุธยิงสนับสนุนด้วยปืนใหญ่เครื่องยิงลูกระเบิดมายังฝ่ายไทยอย่างต่อเนื่องซึ่งฝ่ายไทยใช้อาวุธยิงสนับสนุนเพื่อควบคุมพื้นที่และจำกัดปฏิบัติการของฝ่ายตรงข้ามโดยเมื่อช่วงเช้าค่ะฝ่ายกัมพูชาได้ใช้อาวุธจรวด บี เอ็ม ยี่สิบเอ็ด โจมตีเข้าพื้นที่พลเรือนของฝ่ายไทยที่บ้านคลองแผงอำเภอตาพระยาจังหวัดสระแก้วรวม สี่สิบ นัดนะคะส่งผลให้บ้านเรือนประชาชนได้รับความเสียหายเป็นวงกว้าง ขณะที่เมื่อช่วงเย็นที่ผ่านมาค่ะผู้สื่อข่าวของเราไปที่บ้านของสิบเอกนิติธรรมศรีคำแซงหรือว่าหมู่เพลงที่บ้านดอนหวายตำบลโนนชัยศรีอำเภอโพนทองจังหวัดร้อยเอ็ดซึ่งพ่อและแม่ของหมู่เพลงกำลังเดินทางไปเยี่ยมลูกชายที่โรงพยาบาลประสาทจังหวัดสุรินทร์หลังจากเหยียบทุ่นระเบิดขาซ้ายขาดเป็นรายที่เก้า
จุกในอกค่ะพูดไม่ออกเลย
แม่ อืม
จุก
จุกในอกพูดไม่ออก
จุกคอเต็มหมดเลยพูดไม่ออกค่ะ
ไม่ไม่คิดว่าจะเป็นลูกเรา
ใช่ค่ะไม่คิดว่าจะเป็น
ก็เราก็ภาวนาตลอดไม่ไม่อยากให้เป็นลูกเรา
ใช่ค่ะเราภาวนา ภาวนาให้ทุกๆทหารหารทุกท่านนะคะปลอดภัย แต่ก็เนาะ
ขณะที่พันโทสมพรศรีคำแซงซึ่งเป็นพ่อของสิบเอกนิติธรรมบอกนะคะว่าเพิ่งจะคุยกับลูกชายเมื่อวานนี้ลูกชายบอกว่าจะขึ้นไปปฏิบัติภารกิจตนก็ยังบอกกับลูกอยู่ตลอดว่าอย่าประมาทพวกทหารกัมพูชาถ้าลูกหายดีก็อยากให้ลูกชายได้ปฏิบัติหน้าที่ต่อ
พวกเราเป็นทหารมันก็มีหน้าที่ที่จะต้อง ปกปักรักษาบ้านเมืองมันมีความเสี่ยงอยู่แล้วครับเพราะการใช้อาวุธใส่กันอย่างหนักอย่างนี้ ผมถือว่าการรบคราวนี้เป็นการรบที่หนักที่สุดตั้งแต่ประเทศไทยมีมา เพราะว่ามัน
ถ้าลูกหายดีแล้วนี่เรายังจะผลักดันอยู่เป็นทหารต่อไปเพื่อรับใช้ชาติ
ตลอดแนว ผมอยากให้เป็นแบบนั้นครับถ้าหน่วยเขาไม่มีปัญหาก็เขารับใช้ชาติได้อยู่แล้วเขายังมีความรู้ความสามารถ
ครับ
ช่อง เจ็ด เอช ดี ที วี เพื่อคุณ